สมรสเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วค่ะ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะ คู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศ สามารถจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ ซึ่งคำว่าเท่าเทียมที่ว่านี้นะคะ จะต้องครอบคลุมในทุกมิติ รวมไปถึงเศรษฐกิจด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับคำว่า Pink Money ซึ่งหมายถึงเม็ดเงิน หรือว่ากำลังซื้อนะคะของกลุ่ม LGBTQ + ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะคะ เรียกว่าเป็นสายเปย์ที่แท้ทรู เปย์เต็มที่จ่ายไม่อั้น หรือเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของเศรษฐกิจก็ว่าได้ค่ะคำว่า Pink Money นะคะ เป็นคำนิยามที่เริ่มใช้ตอนแรกเนี่ยจากฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะ คือธุรกิจต่างๆเขาสังเกตนะคะว่ากลุ่มของ LGBTQ + มีกำลังซื้อในการจ่ายสินค้าอย่างน่าสนใจค่ะ ซึ่งกำลังซื้อที่สูงเนี่ยไม่ได้แปลหรือว่าหมายความว่ากลุ่มของ LGBTQ + เขามีรายได้สูงกว่ากลุ่มอื่นนะคะ แต่หมายความว่ากลุ่มนี้ค่ะ เขามีพฤติกรรมการบริโภคที่แตกต่างกันไป ซึ่งข้อแตกต่างหลักๆนะคะคือกลุ่มนี้มักจะไม่มีลูก ก็เลยทำให้มีกำลังซื้อที่สูงกว่า โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะไปเจอว่ามีการเติบโตของเม็ดเงินจาก Pink Money ที่ว่านี้ในกลุ่มของสินค้าฟุ่มเฟือย แล้วก็บริการระดับพรีเมียมค่ะ มีการประเมินเลยนะคะว่ากลุ่มของ LGBTQ + จะมีการใช้จ่ายมากกว่ากลุ่มเพศตรงข้ามถึงร้อยละสิบห้าเลยค่ะ มีการซื้อสินค้าแล้วก็บริการนะคะที่มีราคาแพงกว่าอย่างเช่นร้านอาหารเสื้อผ้ารวมถึงการท่องเที่ยวค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผลสำรวจเนี่ยยังระบุด้วยนะคะว่ากลุ่ม LGBTQ + เนี่ยถ้าเขาตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงแบบทวีหรือว่า double ขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มความสามารถในการใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ซึ่งกำลังซื้อของคู่รัก LGBTQ + เหล่านี้เรียกกันว่า DINK ค่ะ หรือว่า DINK นะคะ ก็คือ Double Income No Kids ซึ่งหมายถึงรายได้สองเท่าไม่มีลูกค่ะ โดยปัจจุบันนี้นะคะมีการคาดการณ์ค่ะว่าโลกใบนี้ของเรามีประชากรที่เป็น LGBTQ + อยู่ทั้งโลกนะคะเกือบ ห้าร้อย ล้านคนเลยค่ะ ซึ่งจากข้อมูลของทาง แอล จี บี ที Capital ระบุนะคะว่าตัวเม็ดเงินนะคะเงินสะพัดของกลุ่ม LGBTQ + ทั่วโลกนั้นมีมูลค่ามากถึง สามจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีค่ะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะก็ต่อปีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านล้านบาทเลยค่ะ แล้วตัวเลขเนี้ยมันเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ซึ่ง แอล จี บี ที Capital เขาระบุนะคะว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยกลุ่มของ LGBTQ + ทั่วโลกกำลังซื้ออยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือว่าราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านล้านบาทนั่นเองค่ะ กลับมาที่บ้านเราค่ะ ประเทศไทยเองก็มีการสำรวจนะคะ คาดว่ามีประชากรที่เป็นกลุ่มสีรุ้งเนี่ยมากกว่า ห้าล้านเก้าแสน คนค่ะ ซึ่งความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปสำหรับประเทศไทยของเราเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ทั้งในแง่ของความเท่าเทียมในการทำงาน รวมถึงการเงินด้วยเช่นกันค่ะ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ทำให้คู่รักทุกเพศนะคะ สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นครั้งแรกค่ะ โดยมีการใช้คำที่เป็นกลางทางเพศนะคะ เปลี่ยนคำว่าสามีภริยาเป็นคู่สมรสเพื่อให้ครอบคลุมทุกเพศค่ะทุกคู่สมรสนะคะก็จะมีสิทธิ์แล้วก็หน้าที่เท่าเทียมกันตามกฎหมายนะคะ อย่างเช่น สิทธิ์ในการรับมรดกค่ะ สิทธิ์ในการให้ความยินยอมทางการแพทย์ การแบ่งสินสมรส การจัดการทรัพย์สิน แล้วก็หนี้สินร่วมกันด้วยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ สิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐ หรือว่าสวัสดิการภาครัฐนะคะก็จะเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมในเรื่องของสิทธิแรงงานด้วยนะคะ คู่สมรสก็มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆที่รัฐจัดสรรให้ค่ะ อย่างเช่นการลดหย่อนภาษีนะคะ สิทธิในประกันสังคม บำเหน็จบำนาญชราภาพ แล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆนะคะ ในฐานะของคู่สมรสค่ะ รวมถึงถ้าเป็นคนทำงานบริษัท สิทธิต่างๆ สวัสดิการต่างๆของบริษัทก็จะเท่าเทียมมากขึ้นนะคะ มันจะเป็นการช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานอย่างเท่าเทียมค่ะ แล้วก็สามารถช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพขององค์กรแต่ละที่ได้ด้วยนะคะ มาที่เรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ตรงนี้บอกเลยว่าจะมาช่วยเพิ่มกำลังซื้อได้นะคะ เพราะว่าเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่ะ กฎหมายนี้จะมาช่วยนะคะทำให้มีโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ แล้วก็การเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่า คู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยสามารถจับมือกันกู้ร่วมกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อมูลจากทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ หรือว่า อาร์ อี ไอ ซี ค่ะ ระบุค่ะว่าผู้ที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยในกลุ่มของ LGBTQ + นั้นอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเก้า นะคะ และที่ผ่านมาบ้านเราเองค่อนข้างเปิดกว้างค่ะ คือทั้งแบงก์รัฐแล้วก็แบงก์พาณิชย์เนี่ยมีการปล่อยกู้ มีการให้ผลิตภัณฑ์การเงินนะคะให้กับกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น สินเชื่อบ้าน My Pride จากทางธอสหรือจะเป็นสินเชื่อมาคู่กู้ง่ายจากทาง ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนั่นเองนะคะ และบางแห่งเนี่ยคือที่ผ่านมาอาจจะยังมีข้อจำกัดด้วยคำพูดหรือว่าคำนิยามค่ะ อย่างเช่นว่ากู้กันในฐานะเพื่อนหรือว่าผู้กู้ร่วมเท่านั้น แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ พอคุณจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย มันก็จะกลายเป็นคำว่าคู่สมรสนะคะ ก็เทียบเท่ากับคู่สมรสในอดีตเลยนะคะ ก็หมายความว่าสามารถขยายโอกาสทางการเงินได้อีกหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ มาถึงโอกาสทางเศรษฐกิจสำหรับกลุ่มของตลาดสีรุ้งก็น่าสนใจเช่นกันนะคะ อย่างเช่นธุรกิจแต่งงานค่ะ ก็ขยายฐานลูกค้าให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวของบ้านเราค่ะ สินค้าแล้วก็บริการต่างๆในกลุ่มนี้ก็คาดว่าจะโตอย่างสดใสเลยนะ เพราะว่าไม่ใช่แค่คนไทยค่ะ คนทั่วโลก คนต่างชาติที่เขาชื่นชอบหรือว่าเขามีจุดยืนในเรื่องของความหลากหลายทางเพศ เขาจะรู้เลยนะคะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นมิตรกับคนที่เป็น LGBTQ + ค่ะ ก็อยากมาท่องเที่ยวบ้านเรามากขึ้น หรือว่าเวลาที่มาบ้านเราก็สามารถแสดงออกความเป็นตัวเอง เป็นตัวตนได้มากนั่นเองนะคะ รวมถึงที่ต้องจับตากันค่ะ กลางปีนี้น่าจะมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับงาน Pride Month ด้วยค่ะ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลของ ไอ พี เอส โอ เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คาดการณ์ว่าประเทศไทยเราอาจมีประชากร LGBTQ + วัยผู้ใหญ่นะคะราวๆ สี่ล้านสี่แสนคน หรือประมาณร้อยละเก้านะคะของประชากรทั้งหมด ซึ่งถ้ามีการแต่งงานกันในอัตราเดียวกันกับการจดทะเบียนสมรสระหว่างชายหญิงนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ก็อาจจะส่งผลดีค่ะ ทำให้แต่ละปีบ้านเราก็จะมีการจัดงานแต่งงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างน้อยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน งานเลยนะคะ และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องก็จะแฮปปี้ค่ะ เพราะอะไรบ้าง อย่างเช่นโรงแรม สถานที่เช่าในการจัดงานแต่งงาน สตูดิโอถ่ายภาพ หรือแม้กระทั่งการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ ก็เชื่อว่าต่อปีจะทำได้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยค่ะขณะที่รายได้จากการท่องเที่ยวของไทยค่ะ ในการรองรับกลุ่มต่างชาติที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดแล้วเป็นมูลค่ากว่า สองแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ ข้อมูลจากทาง แอล จี บี ที Capital ระบุนะคะว่าเมื่อปี หกหก ไทยของเราเนี่ยติดอันดับ สี่ ของโลกค่ะ ที่กวาดรายได้จากการท่องเที่ยวของกลุ่ม LGBTQ + สูงที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพ คือสามารถเปย์ได้เต็มที่ค่ะ เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ มีคุณภาพนะคะ ใช้จ่ายสูง ชื่นชอบการเดินทาง แล้วก็เวลามาเที่ยวบ้านเราค่ะ จะอยู่นานกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไปด้วย ดังนั้นค่ะ ต้องมีการโปรโมทอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าบ้านเรานี่แหละเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่รองรับคนทุกเพศทุกวัย รวมถึงกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการตลาด แล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่านะคะ ในสินค้าและบริการของไทยไปในขณะเดียวกันค่ะ รวมถึงการเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี สองพันสามสิบ ด้วยค่ะ ซึ่งย้อนกลับไปปีที่แล้วนะ บ้านเราเองก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งค่ะ ในการจัดงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สร้างรายได้สะพัดกว่า สี่พัน ล้านบาทค่ะ ปีนี้แน่นอนค่ะ คาดหมายว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อเฉลิมฉลองนะคะ ประวัติศาสตร์ในการสมรสเท่าเทียมค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะมีการสมรสเท่าเทียมเป็นชาติแรกในอาเซียนค่ะ เป็นชาติที่ สาม ของเอเชีย แล้วก็เป็นลำดับที่ สามสิบแปด ของโลกใบนี้ค่ะ การเกิดขึ้นของการสมรสเท่าเทียม หรือว่าการส่งเสริมความเท่าเทียมกันที่ว่านี้นะคะ จะส่งผลดีในทุกแง่มุมค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่สังคม แต่ว่าต่อยอดได้อย่างไกลในแง่ของเศรษฐกิจด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ การที่เราลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มดัชนีความสุขให้กับผู้คนในสังคม หรือว่าเพิ่มความสุขให้กับคนไทยด้วยค่ะ